ค่ะ อาจารย์คะว่ากันว่าคนกรุงเทพเนี่ยเปลี่ยนใจง่าย แล้วก็ไม่ได้ยึดโยงกับพรรคการเมืองใดเป็นพรรคการเมืองสำคัญ แต่อาจารย์คิดว่าถ้ามีการเลือกตั้งในครั้งหน้าเนี่ย คนกรุงเทพจะเลือกจากผู้สมัครหรือเลือกจากพรรคการเมืองมากกว่ากันคะ
วันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าพรรคซึ่งเคยเป็นบอกว่าเป็นของคนกรุงเทพเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้มีสินค้าทดแทนอยู่หลายพรรคนะครับพูดตรงๆถ้าต้องการบุคลากรนะครับที่ตอบโจทย์สังคมเมืองนะครับเราจะอาจจะการศึกษาสูงมีไอเดียที่ดีนะครับหน้าตาดีบุคลิกดีเนี่ยนะครับหลายๆพรรคเนี่ยก็ก็มีก็มีบุคลากรให้เราเลือกเต็มไปหมดนะครับนี่เรายังนี่เรายังไม่เห็นพรรคอะไรนะฮะพรรคพรรคพรรค
อืม อืม ก้าวไกล
ของคุณหญิงสุดารัตน์อ่าเรายังไม่เห็นก้าวไกล
อ๋อคุณหญิงสุดารัตน์ด้วย
เราเรายังไม่เห็นพรรคกล้านะครับเรายังเรายังไม่เห็นอีกหลายท่านซึ่งอาจจะไม่ได้สังกัดพรรคก็ได้นะครับซึ่งโปรไฟล์ดีๆนะครับแล้วก็มีความคิดความอ่านดีๆเนี่ยนะครับอาสาเข้ามาเสนอตัวเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องกทมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมเรียนว่าคนกรุงเทพไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปยึดติดพรรคอีกแล้วนะครับใครก็ตามนะครับที่จะไปบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยยึดติดกับพรรคในพศเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่นะครับคนกรุงเทพมีความคิดอ่านนะครับมีสินค้าทดแทนตลอดเวลานะครับผมถึงบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้มันมีความหมายมันไม่ใช่แค่เลือกแค่ผู้ว่าแต่มันคือการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผู้สมัครคนไหนล่ะครับที่ที่บอกได้เต็มปากว่าลุงตู่สนับสนุนแหละนะครับผู้สมัครคนนั้นก็จะอยู่ในสถานภาพที่กลไกของรัฐก็ต้องก็ต้องใช้ทุกวิถีทางที่ผลักดันให้
<chuckles> อืม
ให้ผู้สมัครคนนี้ชนะให้ได้นะครับจะวิธีไหนผมไม่เอ่ยก็แล้วกันนะครับแต่ใครก็ตามนะครับที่สมมุตินะครับสวมเสื้อพลังประชารัฐเพราะว่าพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็เสนอชื่อท่านนายกใช่ไหมครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ท่านนายกก็ต้องให้การสนับสนุนเพราะนั้นพลังประชารัฐก็จะอยู่ในสถานภาพที่แพ้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดพลังประชารัฐแพ้เนี่ยหมายถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปด้วยนะครับ
อืม อืม
แล้วกติการัฐธรรมนูญสองใบเนี่ยใช่ไหมครับมันก็เป็นกติกาที่ฝ่ายค้านนะครับหรือว่าพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นมาก่อนพรรคพลังประชารัฐเขาก็มีความคุ้นเคยเช่นเดียวกันผมถึงบอกว่ามันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้ครับ
ค่ะ อ่า ถ้าจะให้อาจารย์ลอง ลองรับบทแล้วกันค่ะ เป็นคนที่มี
ครับ
power ในพรรคพลังประชารัฐ สมมุติตอนนี้เนี่ยมี
ครับ
สอง ท่านที่มีชื่อ ใช่ไหมคะ ก็คือเอ่อ
ครับ
พลตำรวจเอกอัศวินกับ เอ่อ ผู้ว่าหมูป่า
ครับ
ควรจะเป็นใครคะทั้ง สอง ท่านนี้ แล้วมีโอกาสไหมคะที่ผู้ว่าหมูป่าจะยอมออกจากราชการแล้วมาลงในตำแหน่งของผู้ว่ากทมค่ะ
ฮะต้องเป็นพลตำรวจเอกอัศวินครับ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยนะครับก็คือพูดพูดตรงๆก็คือว่าเป็นเป็นเป็นคนซึ่งทำงานคุ้นมือนะครับกับท่านนายกนะครับกับท่านมทหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
กับ ขุมอำนาจนะครับเครือข่ายของผู้ที่ให้การสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีมาโดยตลอด นะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยท่านพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยนะครับ สร้างฐานที่เป็นผู้นำชุมชนนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือสิ่งที่เราไม่สังเกตเห็นเนี่ยนะครับท่านอัศวินเนี่ยทำมานานแล้ว นะครับแต่ถ้ามาเป็นท่าน
อืม
ท่านณรงค์ศักดิ์เนี่ย มันก็จะเกิดว่าประเด็นที่หนึ่ง ท่านณรงค์ศักดิ์เนี่ยก็จะอยู่ในฐานะที่ไม่ได้ซ้ายหันขวาหันอย่างที่ท่านผู้ว่าอัศวินนะครับเพราะว่าท่านก็เพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับกว่าจะรู้มือรู้ใจกันโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ต้องถือว่าขาลอยจากชุมชนในกรุงเทพนะครับ ท่านอาจจะประสบความสำเร็จนะครับในตำแหน่งผู้ว่าราชการมาหลายๆจังหวัดก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับกระบวนการนี้นะครับตำแหน่งนี้มันไม่ได้มาจากการแต่งตั้งครับ
อืม ค่ะ
มันมาจากการเลือกตั้งครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขความสำเร็จจาก
อืม
อาชีพของท่านก็เป็นเพียงปัจจัยเสริม นะครับแต่ปัจจัยหลักก็คือว่าผู้นำชุมชนต่างๆกระบวนการหรือต้นทุนแล้วกัน ต้นทุนในการ ต้นทุนคะแนนของท่านเนี่ยนะครับมันจะไม่มากเท่ากับท่านผู้ว่าอัศวิน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะต้องชั่งใจระหว่างว่าผู้สมัครคนไหนควรจะต้อง
อืม
ออกมาในนามพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ควรจะเป็นพลเอกโทษนะครับควรควรจะเป็นท่านผู้ว่าอัศวินนะครับท่านท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง นะครับอันนี้ผมมองในเชิงว่า
ค่ะ
ส่งท่านอัศวินเนี่ยนะครับมีโอกาสจะยิงประตูได้ นะครับแต่ถ้าส่งท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยลูก
อืม
เขาเรียกว่าทรงบอลจะสวยครับนะครับเล่นเล่นบอลดูสวยครับจะยิงประตูได้หรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> แต่จะยิงเข้าหรือเปล่าใช่ไหมคะ?
ยังไม่แน่ถูกฮะแต่ส่งผู้ว่าอัศวินเนี่ยเล่นบอลไม่สวยหรอกครับแต่เป่านกหวีดครบเก้าสิบนาทีเมื่อไหร่ท่านอาจจะได้เป็นแชมป์โลก
อืม
นะครับ
อืม
อืม โอ้โฮ เห็นภาพเลยค่ะอาจารย์
ซึ่งเราก็เห็นมา ซึ่งเราก็เห็นหลายๆทีมชาติมาแล้วครับเมื่อก่อนอิตาลีเนี่ยครับเมื่อก่อนเราบอกว่าจอมอุดนะครับก็ถึงแชมป์โลกใช่ไหมครับบราซิลเล่นบอลสวยตกรอบไม่ถึงแชมป์โลกก็มีบ่อยครั้ง นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมเพราะนั้นนะครับผมอาจจะฟันธงผิดนะครับแต่ผมมองปัจจัยว่า ไม่ว่าปัจจัยกระแสหรือว่าแต่ปัจจัยที่ผมให้น้ำหนักพิเศษเนี่ยผมไม่ได้ ผมไม่ได้ให้ผมไม่ค่อยให้กับปัจจัยกระแส นะครับเพราะผมไม่มั่นใจว่ากระแสที่มันเกิดเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็น voter จริงๆอะกี่คน นะครับแต่ปัจจัยที่ไม่ใช่กระแสแต่ทุกคนมองข้ามนะครับอันนี้ voter ตัวจริงแน่ๆนะครับทุกคนมีบัตรประชาชนเข้าคูหา
อืม
นะครับเป็นคะแนนแน่นอนอันนี้ชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ เราคุยกับอาจารย์มาหลายนาทีแล้วนะคะ เราพูดถึง
ครับ
เชิง realistic กันเนาะ เชิงฐานของ voter เชิงนโยบาย
ครับ
เชิง implementation การประยุกต์นำเรื่องต่างๆเนี่ยค่ะ มาทำให้มันเป็นผลโหวตขึ้นมาเนาะ คราวนี้อยากจะถามอาจารย์ถึงอะไรฟุ้งๆ อุดมคติลอยๆหน่อยค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์คิดว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะ กรุงเทพมหานครเนี่ย ถ้าต้องการผู้ว่าที่จะมาแก้ปัญหาต่างๆของกรุงเทพมหานคร ในความคิดของอาจารย์ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกแบบไหน หรือว่าต้องเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษเหรอคะ
ผมคิดว่าวันนี้ไม่ไม่ว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาเนี่ยแล้วไม่กล้าบอกว่าจะทำกรุงเทพให้ให้เล็กลงเนี่ย ผมคิดว่าท่านตีโจทย์ผิดแล้ว นะครับคือการจะทำให้มันอ่าเป็นอะไรครับเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างวันนี้ท่าน สุชัชวีก็บอกว่าเป็นอะไรฮะ City of Joy ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือสิ่งเหล่านี้มันมันมันเป็นสิ่งที่ที่ทุกคนก็ปรารถนาจะเห็นแหละ นะครับแต่คำถามซึ่งเราจะต้อง
อืม
ถามต่อมาว่าแล้วในสภาพโครงสร้างของกทมปัจจุบันเนี่ย ลำพังผู้ว่ากทมเองเนี่ยจะทำอะไรได้ นะครับนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงว่าตามกฎหมายกทมเนี่ยมีอำนาจจะทำหรือเปล่านะครับผมเอาแค่ว่าเอาสิ่งที่กทมทำได้เนี่ยวันนี้ภายใต้โครงสร้างปัจจุบันเนี่ย
อืม
ผู้ว่ากทมเนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เอาเอาอันเอาอันง่ายๆเลยก็ได้ครับว่าวันนี้ ฝ่ายนโยบายของกทมตามกฎหมายเนี่ยนะครับวันนี้เราเหลือแค่ผู้ว่ากทมกับทีมรองผู้ว่า ที่ปรึกษาผู้ว่าเลขาผู้ว่าแล้วก็สมาชิกสภาเขต
อืม
มีแค่นี้จริงๆนะครับแต่กลไกในการขับเคลื่อนน่ะเป็นข้าราชการประจำหมดเลย แล้ววันนี้เราก็เห็นว่าทุกเขตเนี่ยนะครับมีอัตราความหนาแน่นของประชากรเนี่ยสูงมาก
อืม
นะครับผมยังนึกไม่ออกว่าท่านผู้ว่ากทมกับท่านรองผู้ว่าอีกสี่คนเนี่ยนะครับท่านจะลงไปเห็นท่านจะลงไปแก้ปัญหาอะไรได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้น ในเมื่อทุกท่านก็มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน นะครับท่านอาจจะอธิบายว่า ท่านมีทีมงานก็ ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ในความเป็นจริงก็คือว่ามันเกินกำลังครับวันนี้กทมเนี่ย
อืม
ผมถึงได้เรียนว่าประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับผู้ว่าคนไหนไม่พูดว่าจะทำให้กทมเล็กลง ผมคิดว่าตีโจทย์ผิด เอาอ่อนลงมาหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าไม่พูดว่าทำให้ผู้ว่ากทมเล็กลง ท่านก็ต้องกล้าที่จะบอกว่า ต้องมีการปรับโครงสร้างของกทม นะครับ
อืม
คือกทมเนี่ยนะครับจะใช้เป็นโครงสร้างเดิมมีผู้ว่าหนึ่งท่านมีรองผู้ว่าอีกสี่ท่านมีผอ.เขตแล้วก็มีปลัดกทมมีผอ.สำนักเทียบเท่าอธิบดีอีกหลายสิบสำนักทุกวันนี้ ผู้ว่าทำงานไม่ได้หรอกครับ นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าภาระเนี่ยมันยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากทมยังมีกลไกโครงสร้างที่เทอะทะแบบนี้
อืม
นะครับ ต่อให้ท่านจะ
อืม
จบการศึกษามาจากไหนจะเป็น ซี อี โอ บริษัทไหนอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ท่านทำไม่ได้หรอกครับ นะครับท่านอาจจะทำให้เสมอตัวทำทำได้นะครับแต่จะทำให้สิ่งที่ท่านได้อธิบายกับกับสิ่งที่เป็นพันธสัญญาที่ท่านบอกว่าท่านอยากจะโน่นโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าท่านอาจจะทำได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ท่านอาจจะต้องได้รับความไว้วางใจเป็นผู้ว่าสัก
อืม
อีกหนึ่งสมัย นะครับก็คือเป็นแปดปีนะครับซึ่งก็ก็ไม่น่าจะทำได้สักกี่เรื่อง นะครับอันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้สมัครทุกท่านก็ทราบดี นะครับผมถึงได้บอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับสองเรื่องนี้สำคัญมากถ้าใครไม่พูดถึงสองเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่อยากจะบอกว่า ท่านอาจจะไม่เข้าใจปัญหาของกทมแต่เอาเป็นว่า
อืม
เอาเป็นว่าท่านควรจะบอกว่าอ้าวโครงสร้างกทมวันนี้มันจะมันมีปัญหากับการทำงานของท่านแน่ๆนะครับท่านพูดความจริงเถอะครับแล้วผมคิดว่าเราสั่งคนกทมเนี่ย
อืม
เราเรียนรู้ไปด้วยกันได้แล้วก็จะให้โอกาสท่านเรื่องที่สามนะครับที่ผมคิดว่ามันมาพร้อมสถานการณ์โควิดก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิตครับ
อืม
ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะพบว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการจราจรเนี่ยพูดตรงๆนะรัฐบาลกลางเนี่ยเขาแย่งกทมไปทำหมดแล้ว รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับลุงตู่อนุมัติไปไม่รู้กี่สีแล้ว นะครับรถมงรถเมล์เนี่ยกทมสั่งสั่งใครไม่ได้เลยนะครับรถเมล์ก็ขอสมก
อืม
รถไฟฟ้าก็อะไรฮะรฟมใช่ไหมครับแท็กซี่ก็กรมขนส่งทางบกมอเตอร์ไซค์ก็กรมขนส่งทางบก เพราะนั้นในเรื่องของการจัดการจราจรเนี่ยกทมเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เข้าไปจัดการตรงนี้ได้เนี่ยน้อยมากๆนะครับ
อืม
แต่นะครับผมก็อยากจะบอกว่าแต่ปัญหาหนึ่งซึ่งคนกทมเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆอันเนื่องมาจากเรื่องโควิด คือการเข้าเข้าถึงเรื่องคุณภาพชีวิต นะครับเอาง่ายๆว่าพวกเราคงจำได้ใช่ไหมครับว่าช่วงที่กทม ระบาดหนักมากๆเราถึงขั้นต้องใช้วิธีการกักตัวกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ Home Isolation ตอนนั้นก็
ค่ะ
อืม
วุ่นวายกันไปหมดเลยใช่ไหมฮะว่าอ้าวไม่มีเตียงรักษาใช่ไหมครับอ้าวมีใครส่งยูกส่งยาอะไรต่างโกลาหลกันไปหมด นะครับเพราะนั้นโจทย์ตรงนี้แหละครับวันนี้เนี่ยความท้าทายตรงนี้มันยังคงอยู่นะครับเพราะโควิดเนี่ยมันอยู่กับเราเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วถึงเราจะไม่ได้ยอมรับมันเป็นทางการก็เถอะแถมตอนนี้พัฒนาเป็นสายพันธุ์ใหม่ติดง่ายกว่าเดิมด้วย
อืม
นะครับเพราะนั้น เนื้อหาในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่เป็นองค์รวมผมไม่ได้ไปพูดแต่เรื่องการรักษาพยาบาลนะครับผมกำลังหมายถึงความสะอาดเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับ
ค่ะ
เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับคุณภาพชีชีวิตเนี่ยมันจะมาแทนที่งานพวกนี้ นะครับ มันจะมาแทนที่งานก่อสร้างมันจะมาแทนที่ของงานก่อรถไฟฟ้าซึ่งหน่วยงานอื่นเนี่ยเขาแย่งกทมทำไปหมดแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวกทมเองเนี่ยนะครับคงจะต้องไปให้ความสำคัญกับงานในเชิงเนื้อหาพวกนี้เพิ่มมากขึ้นเอาผมยกอยู่เรื่องนึงก็ได้ครับเร็วๆวันนี้หลายท่านอาจอาจจะไม่ทราบนะครับว่า
ค่ะ
เจ้าของอาคารสูงนะครับของกทมเนี่ยมีหน้าที่อยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าต้องรายงาน นะครับระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ มีเป็นหมื่นๆแห่งเลยนะครับที่ติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียหมู่บ้านจัดสรรอะไรตามชานเมืองนี่นะครับกของกทมเราเนี่ยนะครับที่อยู่ในเขตกทมเนี่ยต้องรายงานหมดนะครับรายงานไปที่กทมคำถามคือกทมเคยเช็คหรือยังว่าเขารายงานท่านครบหรือเปล่า
อืม
ถ้ารายงานไม่ครบแล้วท่านจะจัดการเรื่องน้ำเสียยังไงเราอย่าลืมนะครับวันนี้เชื้อโควิดสมมติฐานหนึ่งก็แพร่ผ่าน
อืม
มลพิษทางน้ำเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อันนี้เอาเอาแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยพรบส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ หน่วยงานที่อนุญาตให้ก่อสร้างเนี่ยมีหน้าที่ติดตาม มาตรการบรรเทาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เสนอไว้ในรายงาน อี ไอ เอ
อืม
เอาง่ายๆครับคอนโดทุกหลังวันที่สร้างในเขตกรุงเทพเนี่ยต้องทำ
อืม
อี ไอ เอ หมด
อืม
คำถามคือว่ากทมเนี่ยได้เซตระบบในการไปติดตาม อี ไอ เอ ของคอนโดแต่ละหลังแล้วหรือยัง
อืม
เอาง่ายๆว่าตอนขอเนี่ยต้องมีท่อดับเพลิงอ่ะตอนนี้ไอ้ท่อดับเพลิงที่อยู่ใน
ค่ะ
อี ไอ เอ มันยังอยู่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่า นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับคืองานซึ่งซึ่งมันเป็นคุณภาพชีวิต เราลองคิดถึงว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้ครับ อาคารสูงแล้วท่อดับเพลิงมันใช้ไม่ได้
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น
อืม
โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ใช่ไหมครับเรื่องแบบนี้แหละครับที่ผมคิดคิดว่ามันสำคัญมากกว่าเรื่องงานเรื่องการก่อสร้างมากมายนะครับ
ค่ะโอ้ อืม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าปัญหาของกรุงเทพเนี่ย มันรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะคะ มีทั้งปัญหาเชิงโครงสร้างในการทำงาน
ครับผม
ไหนจะเรื่องของผังเมือง
ครับ
ปัญหาเรื่องการจราจรเรื่องฝุ่น
ใช่ครับ
เรื่องโควิดอีกหลายเรื่องมากนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเป็นผู้ว่า
ครับ
กทมเนี่ย ถ้ามาแบบจ่ายบอลได้สวยด้วย และเข้าโกลด้วยเนี่ย น่าจะตอบโจทย์คนกรุงเทพมากที่สุดนะคะอาจารย์
ในในความเป็นจริงนะครับถ้าเราคิดถึง นักฟุตบอลนะครับก็มีนักฟุตบอลหลายๆท่านเนี่ยก็เป็นทั้งเป็นผู้เล่นกองกลางที่จ่ายบอลได้ดีแล้วก็ขึ้นไปสอดยิงประตูได้ด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าแต่นั่นหมายความว่า ท่านต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากจากองค์จากองค์คาพยพทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นบุคลิกของผู้ว่ากทมประการหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องมีอย่างยิ่งก็คือ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า humble นะฮะคือความถ่อมตัว
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
คือผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผู้ว่าคนไหนมาออกตัวด้วยการ บรรยายสรรพคุณตัวเองมากมาย มากมายเนี่ย
<chuckles>
มันก็ดีแหละฮะก็ทุกคนก็ได้รู้จักนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่า ปัญหาก็คือว่า ความ humble เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการที่เข้าไปทำงานจริง
อืม
นะครับถ้าคนเป็นผู้ว่ากทมรู้สึกว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติวิเศษกว่าคนอื่นเนี่ย ผมไม่คิดว่า ผมไม่คิดว่าอธิบดีกรมเจ้าท่าเขาจะต้องมาสนใจผู้ว่ากทม ผมไม่คิดว่าผู้ผู้อำนวยการขสมกต้องมาสนใจผู้ว่ากทมผมไม่คิดว่าอธิบดีกรมขนส่งทางบกจะต้องมาสนใจผู้ว่ากทม ผมไม่คิดว่าผบตรต้องมาสนใจผู้ว่ากทม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ว่ากทมเนี่ยภายใต้โครงสร้างแบบเดิมเนี่ยก็จะทำงานอย่างโดดเดี่ยว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า คุณพลอยกับคุณกอย่าถามว่าคุณลักษณะไหนนะครับของความเป็นผู้นำที่ผู้ว่ากทม ควรจะมีเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามีสองอันครับหนึ่งท่านต้องเป็นนักฟังครับมีขันติธรรมฟังมากๆนะครับแล้วอันที่สองคือท่านต้อง
อืม
humble ครับคือท่านต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราต้องต้องยอมรับความจริงว่าโดยอำนาจหน้าที่ของท่านผู้ว่ากทมกับปัญหาที่ท่านเจออยู่
อาโอ้โฮ
ภายใต้โครงสร้างแบบนี้เนี่ย ท่านแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้แน่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการอ่อนน้อมถ่อมตนในการประสานงานในการหาเครือข่ายที่เป็นเพื่อนเนี่ยนะครับอันนี้มีความสำคัญมากๆครับ
ค่ะ